ครับสวัสดีครับมาพบกันเป็นประจำนะครับทาง YouTube ช่องคณิตคิดได้ม่วนๆกับครูกิตติเชษฐ์ในเฉลยแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ม.4 นะครับสำหรับวันนี้ก็เดินทางมาถึงตอนที่ 60 นะครับคือ EP60 ในเฉลยแบบฝึกหัดท้ายบทของบทที่ 3 นะครับ เรื่องจำจริงในช่วงที่ 11 ครับก่อนที่จะรับฟังรับชมแบบฝึกหัดในชุดนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูผู้จัดทำคลิปในโอกาสต่อๆไปด้วยนะครับ ครับมาเริ่มต้นแบบฝึกหัดชุดนี้กันที่ข้อ 15 นะครับโรงงานผลิตกล่องดินสอแห่งหนึ่งนะครับมีค่าใช้จ่ายในการผลิตกล่องดินสอกล่องละ 26 บาท และมีค่าใช้จ่ายอื่นๆอีกสัปดาห์ละ 30,000 บาท ถ้าโรงงานขายกล่องดินสอกล่องละ 30 บาทนะครับ จงหาว่าใน1สัปดาห์โรงงานจะต้องผลิตกล่องดินสออย่างน้อยที่สุด กี่กล่องจึงจะไม่ขาดทุนนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับในสัปดาห์หนึ่งนะครับโรงงานผลิตกล่องดินสอได้ x กล่องนะครับโจทย์ถามหาอะไรให้เป็นตัวแปรเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูต้นทุนนะครับเขาบอกว่าต้นทุนในการผลิตกล่องดินสอนะครับ ก็คือ เราก็จะนำจำนวนกล่องนะครับมาคูณกับราคากล่องใช่ไหมครับ ทั้งหมดมีกี่กล่องครับ x กล่องกล่องละเท่าไหร่ครับ26 บาทก็เป็น 26x นะฮะนี่คือต้นทุนทีนี้ค่าใช้จ่ายอื่นอีก 30,000 เราก็ต้องบวกเข้ามาก็จะเป็น 26x บวก 30,000 บาทอย่างนี้ชัดเจนนะครับนี่คือต้นทุนทั้งหมดนะครับ ครับจากที่ได้คราวที่แล้วนะครับต้นทุนในการผลิตกล่องดินสอนะครับก็คือ 26x บวก 30,000 ใช่ไหมครับทีนี้เราจะไปดูเงินที่ขายได้นะครับเราจะขายกล่องดินสอกล่องละ30 บาทจำนวน x กล่องก็จะเป็นเงินอยู่ 30x บาทนั่นเองชัดเจนนะครับทีนี้เราเข้าอสมการได้เลยนะครับเงินที่ขายได้นั้นจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับทุนก็คือ 26x บวก 30,000 นั่นเองชัดเจนนะครับเพราะว่าถ้าขายได้เท่ากับทุนมันก็จะเป็นศูนย์นั่นเองทีนี้ก็แก้อสมการครับ 26x ลบบอกจาก 30x ก็เหลือ 4x ชัดเจนนะครับมากกว่าหรือเท่ากับ 30,000 กับจัด4ครับโดย 4 หารทั้งซ้ายทั้งขวานะครับก็ได้ x มากกว่าหรือเท่ากับ 7,500 นะครับชัดเจนนะครับดังนั้นใน 1 สัปดาห์โรงงานจะต้องผลิตกล่องดินสอนะครับอย่างน้อยที่สุด 7,500 กล่องนะครับจึงจะไม่ขาดทุนเพราะถ้าเขาได้มากกว่า 7,500 เท่าไหร่ก็จึงเป็นกำไรเท่านั้นนะครับแต่ถ้าได้ 7,500 จะเท่าทุนพอดี ดังนั้นเขาจะต้องผลิตกล่องดินสออย่างน้อยที่สุด 7,500 กล่อง ชัดเจนนะครับ ครับมาต่อกันที่ข้อ 16 นะครับรายได้ของบริษัทแห่งหนึ่งนะครับสอดคล้องกับสมการ px เท่ากับ 30x ยกกำลัง2ลบ 35,940x ลบ 70,000 นะครับเมื่อกำหนดให้ x เป็นแทนจำนวนสินค้าที่บริษัทผลิตและจำหน่ายนะครับมีหน่วยเป็นชิ้น px แทนรายได้ของการขายสินค้า x ชิ้นมีหน่วยเป็นบาทนะครับจงหาว่าบริษัทจะต้องผลิตและจำหน่ายสินค้าอย่างน้อยที่สุดกี่ชิ้นจึงจะไม่ขาดทุนนะครับมาเริ่มลงมือกันเลยนะครับจากโจทย์นะครับรายได้ใช่ไหมครับ px เพราะฉะนั้น px ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0ครับรายได้จะไม่เป็นลบนั่นเองนะครับ มันถึงจะไม่ขาดทุนนี่คือความหมายนะครับเพราะถ้า px น้อยกว่าหรือเท่ากับ0นั่นแสดงว่าขาดทุนนั่นเองชัดเจนนะครับ ครับจาก px มากกว่าหรือเท่ากับ0แล้วก็แทน px ลงไปเลยนะครับก็คือ 30x กำลัง2ลบ 35,940x ลบ 72,000 นะครับได้มากกว่าหรือเท่ากับ0นั่นเองนะครับจากนั้นเราจะพบว่า30นะครับเป็นตัวคูณร่วมหรือหารได้ทุกชุดนั่นเองก็จะ30หารทั้งทางซ้ายและทางขวานะครับ ชุดแรกนะครับ 30x กำลัง2ถูกหารด้วย30ก็จะเหลือ x กำลัง2ลบ 35,940x หารด้วย30ก็ได้ลบ 1,198x ลบ 72,000 ก็หารด้วย30ก็ได้ลบ 2,400 นะครับสมการยังมากกว่าหรือเท่ากับ0อยู่นะครับตรงนี้ก็คือ อสมการดีกรี2นะครับเราก็ไปแยกตัวประกอบ x ก่อนใช่ไหมครับก็จะได้ x คูณ x นะครับจากนั้นที่ว่าง2ตำแหน่งนั้นจะต้องคูณกันได้ลบ 2,400 นะครับการที่คูณกันได้ลบ 2,400 นั่นก็หมายความว่าตัวหนึ่งเป็นบวกตัวหนึ่งเป็นลบนั่นเองแล้ว2จำนวนนั้นจะรวมกันได้สัมประสิทธิ์ของ x ก็คือลบ 1,198 ชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้ลบ 1,200 ครับคูณกับ2ได้ลบ 2,400 ลบ 1,200 รวมกับ2ก็จะได้ลบ 1,198 ชัดเจนนะครับ เป็นอสมการนะครับเรายังตอบไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็จะไปคิดแบบสมการนะครับเพื่อที่หาค่าที่นำมาใช้ตอบนะครับโดยคิดจากแต่ละวงเล็บเป็น0 x ลบ 1,200 เป็น0 x ก็คือ 1,200 x บวก2เป็น0 x ก็คือลบ2จากนั้นนำค่าที่ใช้ตอบนะครับมาเขียนบนกราฟนะครับให้ค่าน้อยคือลบ2อยู่ทางซ้าย 1,200 อยู่ทางขวา2จำนวนนี้จะอยู่บนช่วงจำนวน นะครับและแบ่งเส้นจำนวนออกเป็นช่องเป็นช่องนะครับให้มาร์กช่องบวกนะครับทางขวามือสุดเลยนะครับเป็นช่องบวกไว้เสมอนะครับตามมาด้วยช่องลบช่องบวกสลับกันอย่างนี้นะครับทีนี้เราจะตอบช่องบวกหรือช่องลบให้ไปดูตัวประกอบหรือวงเล็บที่เราแยกไว้นะครับว่ามากกว่า0หรือน้อยกว่า0ถ้ามากกว่า0อย่างนี้ตอบช่องบวกมีเท่ากับด้วยแสดงว่าค่าที่นำมาใช้ตอบมันก็จะเป็นค่าทึบค่าปิดแสดงว่าเอาคำตอบลบ2นี้ด้วยเอาคำตอบ 1,200 ด้วยก็เป็นค่าปิดชัดเจนนะครับ จากนั้น กราฟก็จะวิ่งออกจากลบ2ไปทางซ้ายนะครับถึงจะเป็นช่องบวก และกราฟก็จะวิ่งออกจาก 1,200 ไปทางขวาถึงจะเป็นช่องบวกอย่างนี้นะครับ ทีนี้เราก็อ่านกราฟทางซ้ายคือ x น้อยกว่าหรือเท่ากับลบ2กราฟทางขวาก็คือ x มากกว่าหรือเท่ากับ 1,200 แต่เนื่องจากว่า x เป็นจำนวนสินค้าเป็นค่าลบไม่ได้ก็จะได้ x มากกว่าหรือเท่ากับ 1,200 ชัดเจนนะครับก็สรุปได้ว่าบริษัทจะต้องผลิตและจำหน่ายสินค้าอย่างน้อย 1,200 ชิ้นครับ ครับมาต่อปัญหากันเลยนะครับในโจทย์ปัญหาข้อที่ 17 นะครับ ถ้าฐานของสามเหลี่ยมรูปหนึ่งนะครับสั้นกว่าส่วนสูง5เซนติเมตรพื้นที่ของสามเหลี่ยมนี้จะมีค่าอยู่ระหว่าง 42 และ 52 ตารางเซนติเมตรความยาวของฐานควรอยู่ในช่วงใดนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับตรงที่ขีดเส้นใต้ในโจทย์นะครับโจทย์ถามหาอะไรเราให้เป็นตัวแปรเลยนะครับดังนั้นเราก็ได้ความยาว ฐานของรูปสามเหลี่ยมคือ x เซนติเมตรนั่นเองนะครับทีนี้เขาบอกว่าฐานนั้นจะสั้นกว่าส่วนสูงใช่ไหมครับเราก็ได้ส่วนสูงของรูปสามเหลี่ยมก็คือ x บวก5เซนติเมตรชัดเจนนะครับ ทีนี้จากพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมใช่ไหมครับก็คือเศษ1ส่วน2คูณฐานคือ x คูณส่วนสูงก็คือในวงเล็บ x บวก5ชัดเจนนะครับ ทีนี้เขาบอกว่าพื้นที่จะอยู่ระหว่าง 42 และ 52 ดังนั้นเราก็จะได้พื้นที่มากกว่า 42 และพื้นที่น้อยกว่า 52 อย่างนี้ชัดเจนนะครับก็ไปแก้อสมการกันเลยนะครับ ครับจากอสมการที่เราได้นะครับมาจากพื้นที่อยู่ระหว่าง 42 กับ 52 มันก็คือพื้นที่ รูปสามเหลี่ยมก็คือเศษ1ส่วน2คูณฐานคือ x คูณส่วนสูงคือ x บวก5มากกว่า 42 และน้อยกว่า 52 นั่นเองตรงนี้ค่าคงที่เรากำจัดได้นะครับที่ไม่เกี่ยวข้องกับตัวแปรนะครับกำจัด2เลยนะครับคูณ2ตลอดนั่นเอง2คูณ42ก็ได้84 2คูณชุดกลางครับ2คูณ1 2ก็จะเป็น1นะครับจากนั้นนำ x คูณ x บวก5ก็ได้ x กำลัง2บวก 5x ฝั่งขวานำ2คูณ52ก็ได้104พอมาถึงตรงนี้เราต้องแก้อสมการด้วย ไอ้คำพูดนะครับอย่างเช่นเราอ่านประโยคนี้ว่าอะไรนะครับ x กำลัง2บวก 5x มากกว่า84นะครับและเชื่อมด้วยคำว่าและนะครับและ x ยกกำลัง2บวก 5x น้อยกว่า104เราต้องมาแก้อสมการตามคำพูดเชื่อมด้วยคำว่าและนั่นเองจากนั้นเราค่อยมาแก้ทางด้านซ้ายก่อนนะครับ ก็จัดให้มันเป็น0นะครับก็จะได้ x กำลัง2บวก 5x ลบ84มากกว่า0ชัดเจนนะครับจากนั้นแยกตัวประกอบ x กำลัง2ครับได้ x คูณ x ทีนี้เหลือตำแหน่งที่ว่าง2ตำแหน่งนี้ใช่ไหมครับจะต้องคูณกันได้ลบ84ครับตัวเลขโดดๆ2ตัวนั้นการที่คูณกันได้ลบ84หมายความว่าตัวหนึ่งบวกตัวหนึ่งลบนั่นเองนะครับก็จะได้บวก12คูณกับลบ7ได้ลบ84ครับแล้วเจ้า12กับลบ7จะต้องรวมกันได้5ที่ตรงกับสัมประสิทธิ์ของ x ที่อยู่ตรงกลางนั่นเองถูกต้องแล้วนะครับทีนี้เป็นอสมการเรายังตอบไม่ได้นะครับเราจะเรียกว่าค่าที่นำมาใช้ตอบโดยคิดแต่ละวงเล็บเป็น0นั่นเองนะครับวงเล็บแรก x บวก12เป็น0 x ก็คือลบ12วงเล็บถัดมา x ลบ7เป็น0 x ก็คือ7จากนั้นเอาไปเขียนกราฟเลยนะครับ ให้ค่าน้อยนะครับคือลบ12อยู่ทางซ้ายตามมาด้วยค่า7ทีนี้2จำนวนนี้อยู่บนเส้นจำนวนแบ่งเส้นจำนวนออกเป็นช่องๆเราก็จะให้ช่องขวามือสุดเป็นช่องบวกสลับกับช่องลบช่องบวกกันไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ ทีนี้ย้อนกลับไปดูนะครับวงเล็บที่เราแยกไว้นะครับว่ามากกว่า0หรือน้อยกว่า0ถ้ามากกว่า0เราเลือกตอบช่องบวก ชัดเจนนะครับทีนี้มากกว่าอย่างเดียวค่าที่นำมาใช้ตอบก็คือลบ12ก็จะเปิด7ก็จะเปิดอย่างนี้นะครับช่องบวกก็จะวิ่งออกจากลบ12ไปทางซ้ายนะครับ แล้วก็จะวิ่งออกจาก7ไปทางขวาที่จะเป็น ช่องบวกชัดเจนนะครับนี่คือการคำตอบของทางซ้ายนะครับ ทีนี้เรายังตอบไม่ได้นะครับต้องไปดูคำตอบของทางขวานะครับและเชื่อมด้วยคำว่าและก็คือนำมา intersection หรือ intersect กันนั่นเองนะครับไปพิจารณาทางขวาครับ จัดให้มันเป็น0เลยนะครับ ก็จะได้ x กำลัง2บวก 5x ลบ104น้อยกว่า0เหมือนเดิมนะครับตรงนี้เราจะแยกตัวประกอบ x กำลัง2ก็จะได้ในวงเล็บ x คูณกับ x อย่างนี้เหลือ2ตำแหน่งนี้จะต้องคูณกันได้ลบ104ใครครับก็คือ13กับลบ8เห็นไหมครับบวกคูณลบได้ลบ104 8 3 24 4 2นะครับ8 1 8เป็นลบ104พอดี13กับลบ8รวมกันได้5ตรงกับสัมประสิทธิ์ของ x พอดีถูกต้องนะครับ ทีนี้มันเป็นอสมการเรายังไม่ได้เราก็จะบอกว่าค่าที่นำมาใช้ตอบครับก็คิดจากแต่ละวงเล็บเป็น0 x บวก13เป็น0 x ก็คือลบ13 x ลบ8เป็น0 x ก็คือ8เอาไปเขียนกราฟเลยนะครับ ก็จะได้ลบ8อยู่ ได้ลบ13นะครับเป็นค่าน้อยอยู่ทางซ้ายนะครับ8เป็นค่าบวกอยู่ทางขวานะครับ ทีนี้ช่องขวามือสุดนะครับมาก่อนให้เป็นช่องบวกถัดมาเป็นช่องลบช่องบวกสลับกันอย่างนี้นะครับ ไปดูวงเล็บที่เราแยกไว้นะครับบอกว่าน้อยกว่า0เราเลือกตอบช่องลบครับคราวนี้ เมื่อน้อยกว่า0ค่าก็จะเปิดนะครับเพราะไม่มีเท่ากับก็จะเปิดลบ13กับเปิด8ลากกราฟเชื่อมลบ13กับ8อย่างนี้เห็นชัดไหมครับเรามีกราฟคำตอบฝั่งซ้ายและกราฟคำตอบฝั่งเชื่อมด้วยคำว่าและเราก็หาส่วนที่ซ้ำกันนั่นเองจากกราฟเรามาหลอมรวมกราฟให้เป็นกราฟเดียวกันนะครับไปพิจารณาครับ ครับจากที่เราได้กราฟ2กราฟคำตอบนะครับเราจะมาลงบนเส้นจำนวนเส้นเดียวกันนะครับนี่คือกราฟแรกนะครับ ที่บอกว่า x น้อยกว่าลบ12หรือ x มากกว่า7นะครับอีกกราฟหนึ่งนะครับก็เป็นกราฟทางขวาก็จะเป็นเชื่อมลบ13กับ8อย่างนี้2กราฟนะครับเห็นไหมฮะ ตรงไหนบ้างครับที่ซ้ำกันคำว่าและคือเอาส่วนที่ซ้ำกันนะครับส่วนที่ซ้ำกันก็อยู่ที่ค่าลบ13ถึงค่าลบ12แต่เปิดนะครับเปิดทั้ง2ค่าก็เชื่อมด้วยกราฟอย่างนี้คือกราฟทึบๆดำๆนั่นคือส่วนที่ซ้ำกันนั่นเองทีนี้ตรงไหนอีกครับเปิด7นะครับเพราะว่า7เส้นล่างมันเปิดเส้นบนมันทึบก็จริงนะครับทึบกับเปิดเวลาซ้ำส่วนซ้ำก็คือเปิดนั่นเองนะครับทางขวาครับ8เส้นล่างทึบก็จริงแต่8ข้างบนมันเปิดเพราะฉะนั้นเวลาเชื่อมด้วยคำว่าและก็เป็นเปิดนะครับเปิดกับปิด เวลาซ้ำกันก็คือจุดเปิดนั่นเองก็ได้ ระหว่าง 7 กับ 8 ชัดเจนนะครับนี่คือคำตอบนะครับในข้างล่างนี่คือคำตอบแต่ทีนี้ ความยาวนะครับไม่ติดลบนะครับเพราะฉะนั้นระหว่างลบ13กับลบ12นี่ก็ตัดทิ้งไปเลยสรุปคำตอบก็คือ x มากกว่า 7 และ x น้อยกว่า 8 ก็อยู่ในช่วงคำตอบเปิด 7 ถึงเปิด 8 นั่นเองสรุปนะครับความยาวของฐานรูปสามเหลี่ยมรูปนี้ก็จะอยู่ในช่วงระหว่าง 7 กับ 8 เซนติเมตรหมายความว่า 7 เซนไม่เอานะครับต้อง 7 นิดๆขึ้นไปไปจนถึงก่อนจะ 8 8 ก็ไม่เอานะครับต้องอยู่ระหว่าง 7 กับ 8 อย่างนี้นะครับ หรือเขียนในรูปช่วงอย่างที่เราคุ้นเคยก็คือเปิด 7 ถึงเปิด 8 เซนติเมตรอย่างนี้ชัดเจนนะครับ ครับไปต่อกันเลยนะครับในข้อที่ 18 นะครับจำนวนคี่ 3 จำนวนที่เรียงติดกันคูณกันแล้วไม่มากกว่า 315 จงหาผลคูณที่มากที่สุดที่เป็นไปได้ของทั้ง 3 จำนวนนะครับเรามาพิจารณาครับจำนวนคี่ตัวแรกเราก็ให้เป็น x ตัวถัดไปก็เพิ่มมาอีก 2 ก็เป็น x บวก2ถัดไปก็เพิ่มมาอีก 2 ก็เป็น x บวก4ชัดเจนนะครับ x บวก2บวก2เป็น x บวก4อย่างนี้เหมือนเช่นอะไรนะฮะ3 5 7เห็นไหมครับเพิ่มทีละ 2 อย่างนี้ชัดเจนนะครับทีนี้เขาบอกว่าอะไรครับ จำนวนคี่3จำนวนนี้เรียง ติดกันคูณกันนะครับเอาคูณกันครับ x คูณ x บวก2คูณ x บวก4ไม่มากกว่า315แสดงว่าต้องน้อยกว่าต้องเท่ากับนั่นเองแสดงว่าทั้งน้อยทั้งเท่ากับนั่นเอง315ชัดเจนนะครับคือไม่มากกว่าแปลว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับนั่นเอง ตรงนี้ถ้าเรา เอา x คูณกันนะครับในฝั่งซ้ายเป็นดีกรี3นะครับไม่ดีนะครับเราไปแยกตัวประกอบฝั่ง ขวาครับ315ลงท้ายด้วย5 5หารได้ครับแยกตัวประกอบเลยครับ5 6 30เศษ1เป็น15 5 35ชัดเจนนะครับใครคูณกันได้63ครับ97หรือ79เองมันจะได้5คูณ7คูณ9พอดีเลยครับแสดงว่า x คือ7 x บวก2ก็ขอโทษนะ x คือ5นะครับ x บวก2เป็น7เพราะบวกมาอีก2 5บวก2เป็น7แล้วก็ x บวก4คือ5บวก4เป็น9ถูกต้องแล้วนะครับ ดังนั้นเราจะจำนวนคี่คือ5 7 9นะครับดังนั้นผลคูณที่มากที่สุดที่เป็นได้ทั้ง3จำนวนก็คือเอา5คูณ7คูณ9เลยครับก็ตอบ315นั่นเองนะครับ ตรงนี้มันบอกว่า ไม่มากกว่ามันมีเท่ากับไงครับถ้าไม่มีเท่ากับไม่มีเท่ากับมันถึงจะเป็น3คูณ5คูณ7นะครับตอนนี้มันได้ทั้ง5ได้ทั้ง7ได้ทั้ง9นั่นเองชัดเจนนะครับ ครับไปต่อกันที่ข้อ 19 นะครับเป็นโจทย์ปัญหาเหมือนเดิมนะครับช่างตัดเสื้อซื้อผ้ามาทั้งสิ้น600 บาทตัดเก็บไว้5 เมตรนะครับที่เหลือขายไปในราคาสูงกว่าต้นทุนเมตรละ10 บาทได้กำไร80 บาท ช่างตัดเสื้อซื้อผ้ามาราคาเมตรละเท่าใดนะครับตรงนี้ขีดเส้นใต้ไว้ให้เพื่อให้รู้ว่าโจทย์ถามหาอะไรให้ตรงนั้นเป็นตัวแปรนะเจนนะครับดังนั้นเราก็จะให้ช่างตัดเสื้อนะครับซื้อผ้ามาราคาเมตรละ x บาททีนี้เรามาพิจารณาต้นทุนนะครับ600 บาทนะครับจะได้ผ้าเท่าไหร่เราพบว่าเงิน x บาทนะครับ ซื้อผ้าได้1เมตรใช่ไหมครับจากที่บอกว่าราคาเมตรละ x บาทนั่นเองก็หมายความมีเงิน x บาทซื้อผ้า ได้1เมตรทำไมต้องเขียนเงินขึ้นมาก่อนเพราะเรามีเงิน600บาทนี่ครับเราจะมาเทียบกับมีเงินเห็นไหมนี่คือการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับมีเงินตรงกับมีเงินนะครับชัดเจนนะครับมีเงิน600บาทซื้อผ้าก็ตรงกับซื้อผ้าเห็นไหมครับก็จะนำ1มาคูณ600แล้วหารด้วย x นั่นเองชัดเจนนะฮะนี่คือการเทียบบัญญัติไตรยางศ์600คูณ1 600ส่วนด้วย x เพราะฉะนั้นเงิน600บาทจะได้600ส่วน x เมตร ทีนี้จากโจทย์เขาบอกว่าตัดเก็บไว้5เมตร เพราะฉะนั้นเอา5มาลบออกก็จะได้600ส่วน x ลบ5เคลียร์กันเลยนะครับให้เป็นส่วนเดียวกันก็ x คูณลบ5ได้ลบ 5x เอาไปลบจาก600แล้วค่อยส่วน x นี่คือผ้าที่เหลือครับ600ลบ 5x ส่วนด้วย x ครับ ไปพิจารณากันเลยครับ ครับ จาก ที่เขาบอกไว้นะครับช่างซื้อผ้ามาเมตรละ x บาทขายไปเมตรละเท่าไหร่ครับ x บวก10เพราะเอากำไรมากกว่าต้นทุน10บาทนั่นเองชัดเจนนะครับเพราะเขาซื้อมา x บาทต้องการเอากำไรมากกว่าต้นทุน10บาทก็เป็น x บวก10ดังนั้นเขาต้องขายไปเมตรละ x บวก10บาทชัดเจนนะครับทีนี้ผ้าที่เหลือมีกี่เมตรนะครับ ที่กล่าวไว้แล้วนะครับคือ600ลบ 5x ส่วน x นี่คือผ้าที่เหลือจำนวนเมตรนะครับขายไปเมตรละ x บวก10ก็เอามาคูณกันก็เป็น เงินที่ขายได้ชัดเจนนะครับ สรุปนะครับจากที่เรา มีความรู้พื้นฐานเดิมนะครับกำไรเท่ากับขายไปลบต้นทุนนั่นเองกำไรเท่าไหร่ครับโจทย์ให้มาแล้ว80ขายไปเท่าไหร่ครับขายไปก็คือในวงเล็บ600ลบ 5x ส่วน x คูณด้วย x บวก10นี่คือขายไปครับลบด้วยทุน600ครับก็ซื้อผ้ามา600บาทนั่นเองชัดเจนนะครับแก้ สมการตรงนี้เลยนะครับกำจัด600ครับเอามาบวกกับ80ได้680นะครับ ที่เหลือลอกนะครับคณิตศาสตร์อย่างที่บอกไว้นะครับคิดตรงไหนก็คำนวณตรงนั้นตรงไหนไม่คิดเราก็ลอกอย่างนี้จะง่ายๆอย่างนี้นะครับกำจัดตัวแปร x ครับเอา x คูณทั้งทางซ้ายทางขวาครับก็ได้680คูณ x ฝั่งขวา x คูณเข้าไปก็จะกำจัดตัวหารชัดเจนนะครับ600ลบ 5x คูณกับ x บวก10ครับคำนวณเลยนะครับ ก็จะได้ 600x บวก 6,000 ลบ 5x กำลัง2ลบ 50x ตรงนี้คูณได้ง่ายๆนะครับ ซ้ายมือลอกครับ 680x แก้สมการนะครับ ครับจากสมการที่ได้นะครับก็คือ 680x เท่ากับ 600x บวก 6,000 ลบ 5x กำลัง2ลบ 50x เคลียร์ 600x ลบ 50x ครับเหลือ 550x ที่เหลือนอกนั้นก็ลอกนะครับจัดสมการให้เป็น0ครับจัดสมการเป็น0ครับลบ 5x ทางขวาเอามาทางซ้ายนะครับก็เป็น 5x กำลัง2 550x เอามาลบออกจาก 680x ก็เหลือ 130x 6,000 ทางขวาก็เอามาลบ 6,000 ชัดเจนนะครับขวามือหมดแล้วก็เป็น0ชัดเจนนะครับทีนี้ลงท้ายที่5กับ0 5หารได้นะครับ5หาร x 5x กำลัง2เหลือ x กำลัง2 5หาร 130x ก็จะเหลือบวก 26x 5หารลบ 6,000 ก็จะได้ลบ 1,200 เท่ากับ0ชัดเจนนะครับ แก้สมการดีกรี2นะครับตรงนี้แยก x กำลัง2ก่อนได้ x คูณ x ใช่ไหมครับดังนั้น2ตัวนี้ต้องคูณกันได้ลบ 1,200 แล้วรวมกันได้26ที่ตรงกับ สัมประสิทธิ์ของ x นั่นเอง ทีนี้เพื่อให้ง่ายนะครับการที่บอกว่าคูณกันได้1ลบ 1,200 ก็แปลว่าคูณกันได้ 1,200 แล้วลบกันได้26เลยก็ได้นะครับถ้าในกรณีนี้มันเป็นลบนะครับเราไปแยกตัวประกอบ 1,200 นะครับก็คือ12คูณ100 12คือ4คูณ3 100คือ10คูณ10 10คูณ10แยกเป็น25ไอ้โทษ2คูณ5กับ2คูณ5เห็นชัดไหมครับตรงนี้เราก็จัดแจงตัวเลขแค่นี้เองครับ4 3 2 5 2 5อย่างนี้เคลียร์กันนะครับ คู่ไหนบ้างชุดไหนบ้างที่คูณกันได้ลบ 1,200 นั่นเองนะครับเราจะพบว่า ได้50คูณกับลบ24ไงครับได้ลบ 1,200 มันถ้าเราไม่คิดเครื่องหมายลบก็คือ50คูณ24ครับในตัวประกอบของเราก็4คูณ3คูณ2ครับเป็น24ชัดเจนไหมครับ5คูณ2คูณ5คือ50เห็นไหมครับเอามาหักล้างกันรวมกันก็จะได้26ชัดเจนนะครับ นี่คือวิธีการนะครับในการหาตัวประกอบที่เยอะๆนะครับ ทีนี้เมื่อเราได้แต่ละวงเล็บเป็น0แสดงว่า x บวก50เป็น0 x ก็คือลบ50 x ลบ24เป็น0 x ก็คือ24นั่นเองชัดเจนนะครับสรุปแล้ว x เป็นค่าบวกนะครับไม่ใช่ค่าลบ ฉะนั้นเราก็ได้ x คือ24นั่นก็คือช่างตัดเสื้อซื้อผ้ามาราคาเมตรละ24บาทนะครับโจทย์ข้อนี้เป็นโจทย์ปัญหาในเรื่องของสมการธรรมดาเลยนะครับ ครับเป็นไงบ้างครับในแบบฝึกหัดชุดนี้นะครับถ้าหาก เรายังไม่คล่องนะครับทบทวนบ่อยๆหลายๆรอบนะครับแล้วเราก็จะ พบกับปัญหาทางในแก้ปัญหานะครับอย่าลืมนะครับทบทวนบ่อยๆแล้วเราจะ มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ครับหลังจากชมแบบฝึกหัดชุดนี้แล้วนะครับถ้าหากชื่นชอบหรือเห็นว่ามีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูผู้จัดทำคลิปในโอกาสต่อๆไปนะครับ และพบกันใหม่นะครับในตอนที่ 61 คือ EP61 ในเฉลยแบบฝึกหัดท้ายบทของบทที่ 3 เรื่องจำนวนจริงในช่วงที่ 12 แล้วอย่าลืมนะครับหลังจากจบแบบฝึกหัดท้ายบทที่ 3 แล้วเราสามารถติดตามชม แนวข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัย นะครับ ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับม.4 เทอมที่ 1 นะครับ ครับก่อนจากกันก็เหมือนเดิมนะครับขอฝากคำคมไว้คิดได้และลงมือทำแล้วเราจะเก่งขึ้นนะครับก็สามารถดูเรื่องต่อไปได้เลยนะครับก็คือ EP61 ในเฉลยแบบฝึกหัดท้ายบท ของบทที่ 3 เรื่องจำนวนจริงในช่วงที่ 12 ครับ